อ่ะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับผิดด้านผิดด้านข้างหน้าข้างหน้าผมสตีฟล็อกแปดในตำนานนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งน้องหวีอันอัน เดี๋ยวมีแผนว่าผมจะแกล้งเมินน้องหวีอันอัน แบบว่าไม่สนใจเลยไม่คุยด้วยไม่อะไรทำเป็นเล่นเกมเมินไปให้น้องเขาเรียกให้น้องเขาอะไรไปนะครับเดี๋ยวจะไม่สนใจแกล้งเมินแล้วเดี๋ยวจะผมจะแบบว่าเหวี่ยงใส่ด้วยแบบหงุดหงิดใส่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูว่าน้องหวีเขาจะเป็นยังไง ผมว่ามันต้องมีงอนแน่เลยอ่ะเพราะน้องหวีเขาขี้น้อยใจนะแต่ว่ามันมีที่มาครับเมื่อวานคลิปนี้เนี่ยถ่ายวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกพฤศจิกา ซึ่ง เป็นวันหลังวันเกิดน้องหวีหนึ่งวัน แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยจัดวันเกิดอะไรก็เรียบร้อยแล้วเป่าคงเป่าเค้กแต่ไม่มีของขวัญให้เพราะว่าของขวัญนะมันยังมาไม่ถึง แล้วก็น้องหวีเนี่ยเขาชอบเจ้าตัวไลอันนี้มากครับไอไอไอตัวหน้าตาแบบเนี้ยน่าจะเป็นของกาเกามั้งของเกาหลีอะไรประมาณนี้ครับน้องเขาบ่นว่าอยากได้ตุ๊กตาเอาไว้กอดอะไรเงี้ยเป็นเหมือนตัวแทนเออเวลาแบบว่าถ้าไปไหนไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะเอาไว้กอดเอาไว้แบบว่าอยู่ด้วยเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ เวลาทำงานก็อยากเอามาวางไว้เป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะครับน้องหวีเขาก็บ่นมานานแล้วอยากได้ตุ๊กตาลายอัน ผมก็เลยจัดมาเลยฮะ ในกล่องนี้กล่องค่อนข้างใหญ่ประมาณห้าสิบห้าเซนติเมตรที่ที่ที่เขาเขียนไว้นะ แล้วก็เป็นของแท้ครับ import มาจากเกาหลีเลย นี่อยู่ในกล่องนี้โอ้โหมาจากเกาหลียังไงทำไมกล่องมันดีขนาดนี้ปะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตามแผนกันเลยฮะเดี๋ยวเราแกล้งเมินก่อนแล้วเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์ด้วยเขาเรียกอะไรตบหัวแล้วลูบหลังด้วยของขวัญกล่องนี้ครับปะ เดี๋ยวแอบตั้งกล้อง
ถ่ายคลิปเหรอ พี่จ๋า ทำไมใส่สูทอ่ะ เกมในซีเดนหวังอ่ะ พี่จ๋าจะไปดูหนังกันไหม พี่จ๋า พี่จ้า พี่จ้าพี่จ้า อืม พี่จ้า อืม พี่จ้า
อะไร
อ่าไปดูหนังกันไหม
ดูหนังอะไรไม่เห็นอ่ะพี่ทำงานอยู่เนี่ย
อืม อ้าวทำไมไม่ตอบหนูอ่ะ
ก็เรียกอยู่นั่นแหละก็พี่ทำงานอยู่นี่ไง เรียกไม่ได้ยินไม่ตอบแล้วก็ไม่ควรเรียกแล้วป้าคนมันเสียสมาธิเนี่ยพี่ตัดพลาดไปตั้งหลายซีนแล้ว ก็คิดว่าเออไม่พูดอะไรแล้วก็จะเงียบเงียบไป สะกิดอยู่นั่นแหละตัดพลาดไปตั้งหลายซีนแล้วเดี๋ยวค่อยดูหนังอ่ะดูเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวทำงานให้มันเสร็จก่อนดิแล้วค่อยดูสะกิดตั้งกี่ครั้งแล้วพี่จ่าบอกแล้วใช่ไหมอย่าเรียกพี่ตอนทำงานอ่ะมันเสียสมาธิไม่รู้เหรอ เนี่ยตัดพลาดอีกแล้ว
ขอโทษค่ะ
ชิบหายแล้วดุแรงไปปะวะไม่เคยดุแรงขนาดนี้เลย คือเมื่อกี้ดุดุแรงมากไม่เคยดุน้องหวีแรงขนาดนี้มาก่อนเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่างอนตุ๊ป่องไปไหน ที่รัก
อืม
เป็นไรอ่ะ
ไม่เจอ
ฮะ
ถือกล้องทำไม
ร้องไห้เลยเหรอ่ะ
ไม่จะดูอ่ะ ถือกล้องทำไม
อยากรู้ใช่ไหมว่าถือกล้องทำไม รอแป๊บรอแป๊บ
อะไรอ่ะ
อ่านี่ ของขวัญวันเกิด Happy birthday to you
อ๋อ พี่จ๋าดูอ่ะ
Happy birthday to you
ไม่ตายแล้ว
อะไรนะ
ไม่ตายแล้ว
ไม่ถ่ายอะไรอ่ะ
พี่จ๋าดูอ่ะ
โอ้ แกล้งเล่นโอ้แกล้งเล่นหืม
ไม่พี่จ๋าดูจริงอ่ะ
โอ้ร้องไห้เลย โอ้โอ้ โอ้ อ่าแกะดูแกะดูข้างในมีอะไร
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหมว่าข้างในมีอะไร เอ๊ะข้างในเป็นอะไรเนาะ แต่เมื่อกี้พี่ ไม่ได้ตั้งใจดุนะ พี่แกล้งเฉยๆ
มันไม่แกล้งจริงอ่ะ
หนูไม่เข้าใจเหรอ inner inner คนเรามันต้องมี inner
มัน sensitive
โอ้แกะของขวัญไปร้องไห้ไป
อะไรอ่ะ
อ่ายิ้มได้แล้วยิ้มได้แล้วอันนี้พี่บอกเลยว่า สั่งจากต่างประเทศ
เอาไปให้เลยเหรอ
พม่า
<laughs>
<laughs> นี่ไงนี่ไงแม่ตับแค่นี้นี่นี่ยังไม่ถึงแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของมุกของสตีฟล็อกแปดนะ
ทำไมเขียนว่าอะไร
มุกสตีฟล็อกแปดนี่เฉียบมากเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าแบบโอ้โหนี่ปล่อยมาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ขำขี้แตกขี้แตกนี่กิ้งเลยนะขำนี่กิ้งลงนี่เลยนะพื้นเลยนะ
อะไรอ่ะมันเขียนระวังแตกด้วย
มันก็เขียนระวังแตกทุกอย่างนั่นแหละ
อ้าวเหรอ
ไม่รู้
แสดงว่ามันต้องไม่ไม่ใช่ของที่แตกอะสิ
อ่ะให้ให้หนูเดาให้หนูเดา ให้ให้หนูเดาสามครั้ง ถ้าหนูเดาถูกพี่จะซื้อให้หนูอีกอันหนึ่งอีกอย่างอีกอีกชิ้นหนึ่งอันเนี้ย เฮ้ยห้ามยก
อ่ะ
ห้ามยกยกไม่ได้มันมีสีส้ม
เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าเล็ก
เครื่องซักผ้าเล็ก ยังไม่ใช่ อ่า อะไรที่ต้องสั่งจากต่างประเทศ
ไม่แต่ถ้าสั่งของจากต่างประเทศบางอย่างมันก็ถูกไง เออแต่ คอนโดแมวไม่ใช่
ไม่ใช่ผิดละสองอันละ
โอ๊ยมันแค่คิดเฉ
ไม่รู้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 
ย
กลัวกลัวได้ซื้ออีกอัน มันแพงไม่ใช่อะไร
ๆใช่เหรอ
มันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าแพงเวอร์
ข้างในชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ข้างในก็ชิ้น ใหญ่ก็กล่องก็ make sense อะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไร
ไม่รู้
อืมแน่ใจเปล่า
เอ๊ะอันนี้ใช่
แน่ใจเปล่า
<laughs> ตุ๊กตาแล้วอย่างเงี้ย
แน่ใจเปล่า
ตุ๊กตาแล้ว
แน่ใจเปล่า
ตุ๊กตาแต่มันเป็นสีส้มอ่ะ
คุณผู้ชมดูความความใหญ่ของกล่องเทียบกับตัว
ไปเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันนี้กันพันนี้กัน
ยัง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 อีก อ่าหนูอวดกางเกงหน่อยไหมอวดกางเกงนะ
เอ๊ะตุ๊กตาเลยอันเหรอ
ไม่บอก
กางเกงลายอันนะนี่ไง สีส้ม
ลายอันมันสีน้ำตาล
แต่ว่าตัวนี้สีส้ม
ลายอันมันสีน้ำตาล
มันมีสองเวอร์ชัน
มันมีสองเวอร์ชันเหรอทำไมหนูคิดว่าเป็นตุ๊กตาลายอันนะ
ก็หนูบอกว่าหนูหนูเคยบอกว่าหนูอยากได้หนูเคยขอให้พี่ซื้อให้ แต่พี่ไม่ซื้อให้สักที ใช่ไหม
ไม่รู้คือพี่จำได้ว่าหนูอะเคยขอให้พี่ซื้อตุ๊กตาลายอันให้
ใช่
เวลาหนูเหงาเวลาเอามันมาอยู่เป็นเพื่อน
ใช่ตอนนี้
เวลาพี่ทำงานเวลาพี่อะไร
ใช่ ทางไหนดี แต่แสดงว่าตุ๊กตาถูกแน่เลยใช่ไหม
คิดว่าคิดว่าจะตอบครั้งที่สามปะล่ะ
ครั้งที่สามตุ๊กตา
ครั้งที่สามเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาอะไร
ไออัน <laughs> ไม่น่าใช่เคอร์บี้อ่ะเคอร์บี้มันสีชมพู
<laughs> ใช่เปล่า
เคอร์บี้มันสีชมพูไลอันดูมีแววสุดแล้วอ่ะ
อื มดูดีๆก่อน
อ้าวดูก็รู้อะดิรู้ก็รู้คำตอบ
อ่ะแล้วตอบไหมตอบไหมครั้งที่สามตอบไหม
ตอบ
ตอบว่า
ตุ๊กตาไลอัน
ถ้าตอบถูกเดี๋ยวซื้อให้อีก อันอีกชิ้นหนึ่งเลยที่ได้เลย
ตุ๊กตาไลอัน
ตุ๊กตาอะไรอัน แน่ใจนะ อ่ะเปิดดู พัมพะดำพัมพัมพัม
พี่ซื้อพี่ซื้อหนังสือพิมพ์ให้หนูเหรอหนังสือพิมพ์จีนหรือญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยฮะ โอ้โห ที่กล่องใหญ่นี่ไม่ใช่อะไรเลย
หนังสือพิมพ์
อืมเออเป็นแพ็กเกจ
อืมเป็นแพ็กเกจของเขา
เวลาซื้อสตรอเบอร์ลงสตรอเบอรี่ก็แบบนี้
อืมใช่ใหญ่อย่างนี้แหละ กำลัง
โอ้ ทำไมซื้อตัวใหญ่จังอะ
โอ้โหเบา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 
เดี๋ยวกล้องไม่เห็นลืมลืม โอ้ ทำไมเนี่ย
โอ้ตัว ตัวน่าจะตัวเท่าหนูอะ หนูว่าหนูหนู
หัวหัวใหญ่กว่าหนูอีก
หนูก็เอาหนังสือพิมพ์ที่รองมันออกก่อนสิ
เอาเหรอ โอ้
เป็นไง
เท่าไหร่เนี่ย
ไม่บอก
โอ้
แต่ตัวเนี้ยลิขสิทธิ์แท้ของแท้เลยของแท้เลย
พี่บ๊อบมีลายนี้
มีลายนี้ด้วยเหรอ
แต่ตัวจิ๋ว
นี่นี่ใหญ่กว่าขิง
อันใหญ่กว่าเยอะ
โอ้โห
โอ้โห ใหญ่ใหญ่มาก ตัวเบลอเลย โอ้โห
และนี่นะครับคุณผู้ชม
เอ๊ะ
ก็คือของขวัญ
ใครแอบแกะ
อันนี้เขาแกะเช็คเขาแกะเช็คของข้างในอืม
อ๋อ นี่นี่เอง
อ่าเขาแกะเพื่อเช็คของข้างใน
นี่เปื้อน
ไหน
นี่เอาคลิปไปให้เขาดูเลยนะ
ตามขั้นตอนการขนส่งเปื้อนอย่างนี้แหละ
ไม่ เพื่อน เอาไปให้เขาดูได้ มีคลิปแต่ไม่เป็นไร ไม่ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้ละ จะให้เขาจริงเหรอ
ไม่ให้ เออขอบคุณค่ะ
อ่า สุขสันต์วันเกิดนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อวยพรไปแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะฮะแบบพี่ดูจริงอะ
พี่ไม่ได้ดูจริง อันนี้ไม่ได้ออกมาจาก inner หรืออะไรที่แบบว่าเก็บเก็บไว้ข้างในไม่มีนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตาแดงเหรอ
แสดงการแสดงล้วนๆ นี่นู่น แล้วจริงๆแล้วไลอันหัวล้าน
เฮ้ยมันมีหูไหมอะมี
เฮ้ย
หูพี่มันมีหู
หูเช็ดแค่งานดีจัด
มันต้องมีหูสินี่ไง
โอ้ยมันเอาฮูดออกได้ด้วยอ่ะ
แต่โหพูดใหญ่
โอ้โห
ใหญ่กว่าขาย
ไม่แต่หัวมันโตนะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไอ้ข้างกันหน่อยถือข้างกันหน่อย
เนี่ย
นี่ยังไง และแล้ว
เฮ้
เธอก็ได้ตุ๊กตาลายอันสมใจแล้วครับ นี่ เอฟ ซี ลายอันมากเลยแต่กางเกงยังลายลายอันเลยนะ
แล้ว
นี่
เฮ้ยกางเกง <coughs> ติดคอ จะขี้โม้หน่อยสำลักน้ำลายตัวเองเลย
อ่ะคีโมว่าไง
เอาบอกว่ากางเกงกะลิกะติน
<laughs>
สำลักน้ำลายตัวเองเลยขี้โม้
โอเคได้ลายอันแล้วเป็นไง รู้สึกไง
ขอบคุณ